สวัสดีครับ ผมให้ดูแนวรั้วธรรมชาติที่ผม กำลังตัดแต่งและสร้างขึ้นนั้นจริงผมชอบนะ เป็นรั้วหม่อนแบบ เอ้ยรั้วไอ้เนี่ย เขาเรียกอะไรนะ ต้นข่อยรั้วข่อยยาวๆเลยน่ะ ทึบๆเนี่ย เป็นแผ่นๆเป็นกำแพงอ่ะ คือผมทำรั้วกำแพงแบบใช้กับผมตั้งใจจะทำเป็นธรรมชาติหมดเลย แต่นี้ก็ยังเป็นไอ้อะไรนะชะอมรั้วชะอม รั้วไม้นี่รั้วไม้รั้ว มันขึ้นเองแล้วผมก็ตัดแต่งไปเรื่อยข่อยอ่ะ ทำเป็นแนวรั้วนะเป็นแผ่นๆ ตรงไหนปลูกเสริมได้ก็ปลูก แล้วก็เป็น นี่ก็เป็นกระถินมะขามอะไรเงี้ย อันนี้พ่อเขาปลูกไว้เป็นขี้เหล็ก ขี้เหล็กจะเป็นแนวรั้วไปเรื่อย ผมก็พยายามเอา ทำเป็นเขตเป็นอาณาเขตนะเป็นรั้วไว้เอาไม้มากั้น เอากิ่งของ ขี้เหล็กนั่นแหละมากั้นไว้ปลูก เนี่ยข่อยนี่ก็ปลูกอันนี้ก็ข่อย ปลูกริมรั้วไว้ นะ มันมีช่องโหว่ที่แรกอะ ทำเป็นรั้วไม่ให้ มีอะไรเข้าไปอะ เพราะมันเคยมีขยะข้างในเยอะ มีคนก็มาปิกนิกมั้งนะเดี๋ยวนี้คงไม่มีแล้ว เพราะเขารู้ว่าแต่ก่อนผมไม่ได้มาดูแลไง ต่างคนต่างมีงานทำเนาะ นี่ก็เลยทำเป็นแนวรั้วไว้ ปีหลังๆผมเริ่มมาดูแล นะ ทำเป็นแนวเป็นอาณาเขตไว้ เพราะว่าข้างในก็เป็นแบบโคกหนองนาส่วนตัว ผมชอบแบบอยู่แบบส่วนตัว private ไม่มีใครวุ่นวายนะครับ ก็เดี๋ยวมันจะชัดเจน ขึ้นเรื่อยๆ แนวรั้วทำตามหมุดนั่นแหละเดี๋ยวจะวางหมุด ไอ้ตีตารางหมุดนะเพราะจะทำ ใช้เถาวัลย์ด้วย ไอ้เถาวัลย์แบบเนี้ยดี เหนียวแข็งถ้ามันต้นใหญ่เนี่ยสวย จะตัดแต่งให้เขาเป็นรั้ว ก็ ถ้ามันยาวปีนต้นไม้ผมก็จะดึงบังคับให้เขาเป็นรั้ว โดยธรรมชาตินะ ประมาณนี้ครับเนี่ย อย่างเงี้ยเนี่ย นะ ทำเฉพาะรั้ว ถ้าปีนต้นไม้ต้นไม้ก็อาจจะหงำตายก็ ไม่ได้ครับทำเป็นรั้วอย่างเดียว นะ เราบังคับเขาได้เนาะ เถาวัลย์ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเช่นทำเป็นเชือกทำอะไรเงี้ย โอเคงั้นอันนี้เท่านี้เนาะทำบอกทำแนวรั้วแต่ผมชอบใจนู่นเลย ตั้งแต่แรกนู่นนะ ไอ้ รั้วเนี่ย รั้วข่อย เนี่ย เป็นแผ่นๆเป็นแผ่นกำแพงเลยอ่ะ นะ พอโตไวเดี๋ยวตัดแล้วยิ่งแตก แล้วเราก็จะตัดเป็นรั้วไปเลย ตัดเป็นแผ่นรั้วไปเลยเนี่ย เป็นแบนยาวขึ้นไปนู่นตรงไหนอยากทำรั้วข่อยก็ เป็นแผ่นไปสักแผ่นหนึ่งนะ ครับเท่านี้ครับสวัสดีครับ